สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่เอ๋จากช่องชมพูคิทเช่นวันนี้นะคะแม่เอ๋จะชวนมาทำเมนูปลากระป๋องง่ายๆนะคะ ปลากระป๋องผัดไข่ค่ะ ก็เป็นเมนูกับข้าวง่ายๆนะคะ ส่วนผสมนะคะก็มีไม่เยอะเลยนะ มีปลากระป๋อง มีไข่นะคะ เครื่องปรุงอีกนิดหน่อยนะ ใส่ต้นหอม ง่ายมากๆเลยค่ะ เอามาผัดผัดผัดแค่นั้นเอง ก็ได้เมนูกับข้าวง่ายๆ อร่อยๆแล้วค่ะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ตามไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเมนู ปลากระป๋องนะคะ ผัดไข่ค่ะ ก็เป็นเมนูปลากระป๋องแบบว่าง่ายๆเลยนะคะ ทานกับข้าวได้อร่อยมากเลย วัตถุดิบนะคะที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือไข่ไก่ค่ะ ต้นหอม หอมแดงหรือว่ากระเทียมก็ได้นะคะ แล้วก็ปลากระป๋องยี่ห้ออะไรก็ได้1กระป๋องค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลย เดี๋ยวเรามาซอยนะคะ หอมแดงกันก่อนเลยค่ะ หรือว่าใครจะใช้กระเทียมก็ได้นะคะ ซอยบางธรรมดาค่ะ ต่อไป ตัดรากออกนะคะ ต้นหอม ซอยเป็นฝอยนะคะ หรือใครจะหั่นเป็นท่อนๆก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย ต่อไปเรามาเปิดปลากระป๋อง <laughs> ทำไมชอบออกปล่องเนี่ยปลากระป๋อง เปิดฝาเตรียมไว้เลยค่ะ เทใส่ชามนะคะ เตรียมไว้ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็น ใช้ช้อนนะคะ ฟันเป็นท่อนเล็กๆสั้นๆนะคะ ตัดเป็นชิ้นๆนั่นเองค่ะ แต่ว่าไม่ต้องละเอียดมากนะ ค่ะ นี่ค่ะ เล็กใหญ่ก็ตามใจชอบ ต่อไปไข่นะคะ ตอกเลยค่ะ ใส่ถ้วยเตรียมไว้ ตีนะคะ ให้ไข่รวมกันเลยค่ะ เหมือนไข่เจียว แต่ว่าเรายังไม่ต้องใส่เครื่องปรุงในขั้นตอนนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำไข่เจียวเนาะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในกระทะค่ะ วัตถุดิบนะคะ เตรียมไว้พร้อมแล้ว เดี๋ยวไปลงกระทะกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะใส่ หอมลงไปเจียวก่อนนะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่ง พอเริ่มเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปค่ะ เราก็ผัดไข่ได้เลยค่ะ ผัดไข่ให้สุกนะคะ ต่อไป ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนิดนึงนะคะ น้ำตาลใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ มันหวานอยู่แล้วเนาะ เราจะใส่นิดเดียวค่ะ น้ำปลานิดหน่อย ซอสปรุงรสอีกนิดนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะ ปรุงรสได้ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดตรงนี้ก่อน คลุกเครื่องปรุง เสร็จแล้วเราปาดไข่นะคะ มาคลุกได้เลยค่ะ หอม อร่อยแล้วก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เมื่อคลุกเข้ากันดีแล้วนะ เราจะโรยต้นหอมลงไปค่ะ อันนี้จะโรยไม่หมดนะ เหลือไว้โรยหน้านิดนึงค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน คลุกคลุก แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชอบพริกนะคะ ชอบความเผ็ดนะ ก็ใส่พริกแจวพริกขี้หนูนะคะ ได้ตามชอบเลยนะ ต่อไปก็โรยนะคะ ต้นหอมที่เหลือที่เราขยักไว้นะ เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลย ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลากระป๋องผัดไข่นะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่านะคะ ลืมข้าวค่ะ จะต้องไปขอข้าวเปล่า ทานคู่กันนะคะ อร่อยเยี่ยม ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ